ครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Pioneer Bait Casting หนึ่งรุ่นที่ โอ้โห สวยจริงๆนะ Pioneer Spectrum จากภาพที่เห็นนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คงจะเห็นแล้วว่า มัน เจ๋งมาก มันสวยมากนะฮะแล้วก็ แหมไม่รู้คนอื่นจะมองสวยผมหรือเปล่านะคือหน้าตาโอเคนะ ผมผมไม่กระทั่งเสียงนะ ยังละไม้คล้ายคลึงกันสักขนาดนี้นะฮะก็ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นจงใจให้เหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแบบว่ามัน มันเหมือนไม่เองอะดีไซน์อาจจะคล้ายๆกันนะ ก็เป็นรอกเอ่อทรงกลมนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกับ ยี่ห้ออาบูกาเซียพูดยี่ห้อเลยแล้วกัน แต่อันนี้มันเป็น Pioneer คนละยี่ห้อกันนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าการดีไซน์ออกมาเนี่ย มันเอาไปอาจจะไปคล้ายๆกันนะนะก็ไม่ว่ากันแล้วกันอ่ะเอาสิ่งที่เห็นเลยแล้วกันนะครับ สี เขาเรียกอะไร anodize ป่ะ ใช่ไหมเป็นเอ่อเหลือบๆเขาเรียกว่าสีเหลือบว่าผมเรียกภาษาชาวบ้านก็แล้วกัน สีเหลือบทั้งตัวเลย นะฮะ แกน spool กับ spool เนี่ยสีดำแป้นกด free spool สีดำ แขน สีเขียว knob สีม่วงดำทองโอ้ colorful มาก ปรับหน่วงได้สองข้างสองข้างปรับหน่วงได้สองข้าง นะ เหมือนกับยี่ห้อนั้นอะนะครับ คลายออกก็เหยื่อ เบาหน่อยก็คลายออกหน่อย นะครับกดโอ้โหกด free spool นุ่มดีอะ นะพอเปิด free spool ก็ ลื่นดีนะฮะ เออลื่นดีทีเดียวเชียวจริงๆแล้วรอกทรงแบบนี้ผมบอกเลยมันออกมาหลายยี่ห้อ นะหลายรุ่นนะแต่จะหารุ่นที่แบบว่าหมุนแล้วมัน เรื่องอะไรมันเนียนมือเหมือนอย่างกับ จริงๆแล้ว หน้าตาแบบนี้เราหมุนแบบดีที่สุดเลยแล้วใช้งานดีๆง่ายเก็บสายนิ่มเลย จริงๆแล้วมันก็คืออาบูกาเซียนะที่ว่าแต่ราคามันค่อนข้างสูงอย่างตัวเนี้ยผมมารีวิวให้เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเพราะว่ามันขายอยู่แค่สี่พันห้า มันขายอยู่สี่พันห้าซึ่งตอนนี้อาบูกาเซียเนี่ยราคามันก็ยังอยู่แปดพันกว่าอยู่ถูกปะเจ็ดพันกว่าแปดพันกว่าอยู่ยิ่งสีพิเศษพิเศษแบบนี้ยิ่งแพงไปกันใหญ่ นะอ่ะส่วนแขนนะครับกับ Star ก็เป็นโค้งมาแบบนี้ เป็น Star drag แบบนี้นะครับ พลังเบรกก็มหาศาลแหละผมบอกเลยเบรกไม่ เบรกเป็นสิบโลอ่ะเออแต่ไม่รู้เขาลงมาเท่าไหร่แต่น่าจะ น่าจะเป็นสิบโลอ่ะแล้วก็ knob เนี่ย เหมือนยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งที่ราคาแพงมาก นะครับ ก็มีลูกปืนแหละนะแล้วก็ หน่วง นะอันนี้ corn spool corn spool นะฮะ แต่เขาเพิ่มหน่วงตรงนี้มาครับนี่ฮะ เห็นไหม ใครที่ชอบตีฟู่ก็ เพิ่มหน่วงตรงนี้หน่อย นะครับ เพิ่มจากน้อยไปหามาก แบบนี้ นะครับ เสียงก็ ดังแบบ นุ่มๆนะฮะ หลักๆเลยอ้าวเดี๋ยวผมบอกสเปคให้นะครับหน้าตาผ่านสวยแล้วแหละหลายๆท่านดู รีวิวนี้คงจะชอบนะครับ รอบ ห้าจุดสาม รอบเกียร์ ห้าจุดสาม ก็คือหมุนขารอบ หนึ่งรอบนะฮะรอบ spool ก็ไป ห้าจุดสาม รอบนะครับธรรมดาของรอกที่เล่นงาน หนักได้ งานทะเลอะไรพวกนี้นะเป็นร้อยอินทรีไป หรือเป็นตกปลาสวายไปตกปลาบึกอะไรพวกนี้นะฮะถ้าใช้งานแบบที่เราเคย ที่จะคิดที่จะเอาอาบูไปใช้นั่นแหละ นะครับเป็นสีลูกปืนสแตนเลสนะฮะ body เป็น ซี เอ็น ซี พี่เออจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นเหล็กชิ้นหนึ่งเอาไม่ใช่เหล็กสิเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ยิงเลเซอร์มาว่างั้นนะนะ นะครับแล้วก็อลูมิเนียม spool น้ำหนักเบา นะครับทำให้ส่งเหยื่อไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อหนักก็ส่งออก นะครับรอบ ห้าจุดสาม พลังเบรกเขาลงไปเจ็ดกิโล อ่ะพลังเบรกลงไว้ที่เจ็ดกิโลนะครับน้ำหนักรอกนะครับประทับใจว่าสามร้อยยี่สิบสี่กรัม แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันหมุนเนียนมากมันหมุนเนียนมากเครื่องข้างในนี่อะไรต่ออะไรนี่คือผมบอกเลยนะว่า ถ้าผมหลับตาหมุนเจ้าตัวนี้กับหมุน รุ่นนั้นอะบอกเลยครับอารมณ์เดียวกันเลยนะครับ ส่วนท่านที่บอกว่าแขนคู่ไม่ชอบ อยากได้แขนเดี่ยวเขาก็มีให้นะพวกนี้นะอาวานตากล้องหันไปหยิบให้ดี นะครับแขนเดี่ยวนะฮะมีให้ด้วยนะครับพร้อมกับ plate ใส่ตัวน็อตกันคายแบบนี้นะฮะ เขาเรียกว่าแขนสปอร์ตแบบมี เขาเรียกอะไรตัวอะไรไอเนี้ยอ่าตุ้ม balance นะ เอาเรียกว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกตัว balance แขน แต่ว่ามันจะจับตรงนี้ มันก็จะเป็นแขนสปอร์ตไง เนาะมีแขนทั้งสองแขนเลย ราคาอยู่สี่พันห้าไม่แพงหรอก ลองดูแล้วกัน นะ ลองเอาไปใช้ดูนะฮะสำหรับ เนี่ย Pioneer Spectrum รุ่น เอส พี ซี หกห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ มีแต่หมุนขวานะ นะครับ คนที่หมุนซ้าย ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวสักพักเขาคงจะทำออกมาทำไม <laughs> นะครับก็คงไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะรอกพวกนี้นะ ในราคาประมาณนี้ แต่ผมบอกเลยว่าหมุนด้วยมือมากจริงๆนะครับ แล้วก็ อ่าเรียกว่าเป็น รอกทรงวินเทจที่ยัง คงมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ แค่เรามองมันก็ดูแบบ น่าตีแล้วอะนะนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันน่าใช้หนึ่งรุ่นนะสำหรับ เจ้าอ่า Pioneer Spectrum เอส พี ซี หกห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ จากค่าย Pioneer นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเก็บไว้เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นรอกเบสราคาเบาๆ ราคาแบบไม่ถึงครึ่งหมื่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตกสวายได้ ผมบอกให้รอกพวกนี้รอยยูซีดีมากเลยนะ ชอบมากเลยเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะออกรอกสวยๆมาให้เรารีวิวแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะสำหรับผมน้องโรจน์วันนี้ก็มาแบบสั้นๆ แนะนำให้รู้จักเจ้า Spectrum ตัวนี้นะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ แอด เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็เนี่ยจริงๆเขาลงไว้ว่า นะฮะที่สิงคโปร์นะครับมีได้รับรางวัลรางวัลการดีไซน์ออกแบบการใช้งานอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ลองค้นคว้ากันดูในนี่และการศึกษากันดูใน เพจของ Pioneer เขานะเขามีรื้อ ละเอียดเลยให้เห็นเลยข้างในว่ามัน เจ๋งจริงๆนะครับ ส่วนผมนโรจน์ก็คงไม่ได้ไปแกะอะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่รีวิวตามภาษานโรจน์สบายๆก็คือมาแนะนำให้รู้จักว่าเออหน้าตาเป็นอย่างนี้ราคาเท่านี้ นะครับ อยู่ในกลุ่มการตลาดแบบ กลุ่มไหนกลุ่มไหนใช้งานอะไร แล้วมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปละกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ ช่วงนี้ Pioneer กับ Okuma เข้า หลายแบบมันมีทั้ง รอกทั้ง คันด้วยแล้วก็รอกบางรุ่นเขาไปอัปเกรดนะฮะรอกบางรุ่นเขาไปอัปเกรดอย่างเช่นไปอัพลูกปืนไปอัพเฟืองไปอัพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวก็จะส่งข่าวกันเราจะมาบอกให้รู้กันว่าเอ้ย รุ่นนี้ที่เราเคยรู้จักเนี่ยมัน เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเว้ยเอออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะอย่าลืมกด ติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กลางคืนพบกันใน Facebook นะฮะชื่อเพจร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ส่วนใครจะมาร้านมาไม่ถูกก็กด Google Map เข้ามานำทางมาได้เลยนะประชาอุทิศเจ็ดสิบหก สุดซอยเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือมีที่จอดรถให้สะดวกสบายเรียบร้อยนะตอนนี้ใครจะสั่งซื้อก็ Facebook กดข้อความข้างล่าง ส่วน ใครที่ดู YouTube อยู่ก็ ไปตาม ไอ ดี ไลน์ที่ผมขึ้นมาให้แล้วกันนะครับ ผมต้องลดไปก่อนครับ สวัสดีครับ